สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Exiles นะครับ วันนี้ช่องของเรามีสมัครสมาชิกเข้ามาแล้วนะครับ ใครที่สนใจอยากจะสนับสนุนช่องเนี่ย ก็สามารถกดสมัครสมาชิกได้ผ่านทางลิงก์ด้านล่าง หรือกดตรงสมัครสมาชิกด้านหลัง Subscribe นะครับสำหรับสิทธิพิเศษเนี่ยสมาชิกจะได้ดูวิดีโอที่ผมทำไว้ก่อนใครนะ และยังสามารถจอยเกมได้ระหว่างไลฟ์ด้วยครับ ถ้าเกมนั้นมันจอยได้นะ ถ้าไม่ใช่เกม single player นะครับ ก็จอยได้นะครับ แต่ก็มีจำนวนจำกัดนะครับจำนวนที่จำกัด และสิทธิพิเศษอื่นๆ อีกมากมายเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น add Steam หรือว่าแชทส่วนตัวใน Steam นะครับ ขอบคุณครับ อืม น่าสนใจไหมตอนนี้ ตอนนี้เนี่ยเราดึงความร้อนจากแมกมาด้านบนมาใช้ผลิตไฟฟ้าด้วย ระหว่างที่รอตัวนี้ รอภูเขาไฟนิวเบียม เราสามารถดึงพลังงานจากด้านบนมาใช้งานได้ด้วยครับ ความร้อนตรงนี้ถูกดึง เดี๋ยวผมจะอธิบายหลักการก็คือตัวเนี้ยมันแตะอยู่ใช่ไหม เหมือนแบบมันแตะอยู่แล้วมันก็จะดูดความร้อนเข้ามาตรงนี้ ผ่านประตูบานนี้เข้ามาที่ตรงนี้ แล้วก็เข้ามาโดนตรงนี้ ตรงนี้เนี่ยมันจะสัมผัสกับตัวไอน้ำ เห็นไหมทุกอย่างทุกอย่างจะถูกหล่อเย็นให้เหลืออุณหภูมิประมาณ ยี่สิบ องศา เราก็จะใช้งานไอเทมตรงนี้ได้ละ เดี๋ยวผมต่อให้มันสูงขึ้นสูงขึ้นตรงนี้ ตรงนี้เราก็รื้อทิ้ง แล้วก็เดี๋ยวใส่เข้าระบบหล่อเย็นให้หมด ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็จะดึงความร้อนจากลาวาด้านบนตรงนี้มาใช้งานได้ด้วยครับ แต่ว่าปัญหาคือ steam turbine ผมมันมีแค่ตัวเดียว ซึ่งซึ่งมันไม่เพียงพอแน่ๆ แต่ว่าเราก็ทำอะไรมากไม่ได้ครับ ว่าง่ายๆคือเราเราไม่มีทางเลือกแหละ เนี่ยเดี๋ยวถ้าไอเทมมันหมดใช่ไหม เราไม่มีความร้อนจากการเอาความร้อนจากไอเทมออกมาได้เนี่ย ผมก็จะนำไอเทมตัวนี้ไปใช้เป็นไอ้นี่ครับ ส่วนตรงเนี้ยเดี๋ยวผมจะเตรียมเอาไว้ใช้ในการที่เราจะต่อท่อลงมาอีกอันหนึ่ง ก็คือผมเตรียมไว้สำหรับขยายแหละตรงเนี้ย อืม เห็นไหม แมกมาตัวนี้ครับ อุณหภูมิมันลดลงแล้ว แล้วมันก็เพิ่มขึ้น เพราะว่าเราไม่ได้เอาอุณหภูมิไปกำจัด ถูกไหม คือประตูบานเนี้ยถ้ามันปิดอ่ะ อุณหภูมิมันสามารถไหลผ่านได้ เพราะว่าด้านในนี้เป็นสุญญากาศ ถ้ามันเปิดอ่ะ มันจะกลายเป็นสุญญากาศ ทำให้อุณหภูมิไม่แลกเปลี่ยนกัน ตัวนี้นะครับ มันก็จะสูบอุณหภูมิจากบล็อกนี้มาเข้ามาต้มน้ำในนี้ แล้วก็ผลิตไฟตรงนี้ ส่วนตัวเนี้ยเราก็จะคอยดึงอุณหภูมิจากบล็อกรอบๆมา เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะกลายเป็นกลายเป็นว่าอุณหภูมิเนี่ยด้านบนน่ะมันก็จะถูกเอาออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆครับ แต่ว่าเนื่องจากว่ามันมันสัมผัสกันทั้งหมดเลยอะหมายความว่าก้อนอุณหภูมิความร้อนมหาศาลตรงเนี้ยครับ มันมันเป็นก้อนเดียวกัน อืม เพราะฉะนั้นการลดอุณหภูมิตรงเนี้ยก็ไม่ง่ายหรอกผมบอกเลยเนี่ยเห็นปะเราลดมาตั้งนานเราแทบไม่เห็นผลเลย เพราะว่าอุณหภูมิตรงเนี้ยมันปริมาณแบบ ปริมาณมันหาศาลมหาศาลมากมาก มันเยอะมากๆ แต่ว่าสิ่งที่เรามีก็คือเวลาครับผมไม่ได้รีบมากในรันนี้ เพราะฉะนั้นเราก็จะไปของเรากันเรื่อยๆนี่แหละ ชิวๆ เห็นไหมชิลไหมเราก็ปล่อยไปเลยครับเรื่อยๆชิวๆสบายๆเนี่ยพอประตูปิดปุ๊บเห็นไหมอุณหภูมิตรงนี้ลดลงอย่างเห็นได้ชัด แล้วก็พอประตูเปิดปุ๊บเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นครับ มันก็จะเหมือนแบบชาร์จดูดดูดของรอบๆมาชาร์จ เราก็ปล่อยไปอย่างนี้แหละเรามีทั้งแหล่งผลิตไฟฟ้าหมายความว่าผมจะได้ไฟฟ้าเนี่ยแน่ๆเลยคือแปดร้อยห้าสิบวัตต์เนี่ยแทบจะตลอดเวลาครับ เพราะว่าแหล่งความร้อนเรามีหลายแหล่งมากไม่ว่าจะเป็นไอเทมตรงนี้หรือว่าเป็นแหล่งความร้อนที่ถาวรอย่างภูเขาไฟลูกนี้หรือเป็นแหล่งความร้อนขนาดมหึมาชั่วคราวด้านบนตรงนี้ เพราะฉะนั้นผมเลยบอกว่านี่เป็นแหล่งแบบ นี่แหละเป็นแผนที่ผมวางไว้แต่พอดีผมสมองแบบว่า ไม่ไม่ทำงานไปก่อนหน้านี้ก็เลยแบบ ตัน <laughs> ผมตันไปหน่อย ไหมเราใช้หล่อเย็น ตัวเนี้ยผมเขาเรียกว่าผมใช้หลักการที่เรียกว่าเป็น debris cooler นะครับก็คือเป็นตัว หล่อเย็นไอเทมที่มันร้อนจัดๆเพื่อเอาไปผลิตไฟฟ้า เพราะฉะนั้นเนี่ยนับแหล่งความร้อนก็คือหนึ่ง สอง สามตรงนี้นะครับ แล้วเรายังสามารถใช้ตัวเนี้ย คือคือเราสามารถเอ๊ะแต่พื้นที่ตรงนี้มันเหลือ พื้นที่ตรงเนี้ยผมไม่รู้ผมไม่รู้ตรงผมบอกตรงผมไม่รู้ว่าผมจะเอาไปทำอะไรดี แต่ว่า แต่ว่าถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยผมว่าผมมีไอเดียดีๆแล้ว ดูจากปริมาณอาหารที่เหลือเนี่ยผมคิดว่าเราน่าจะรื้อตรงนี้ได้ผมจะย้ายห้องครัวห้องกินข้าวมาอยู่ที่ตรงนี้แทน เดี๋ยวเราลองรื้อรื้อตรงนี้ดูก่อน รื้อตรงนี้แล้ว ย้ายห้องกินข้าวมาอยู่นี่แทน เป็น Great Hall ซะด้วยอ่ะตรงนี้ก็สามารถทำ Great Hall ได้ไม่น่ามีปัญหา ทีนี้เนี่ยห้องนอนห้องนอนเราย้ายได้ไหม ห้องนอนห้องนอนผมกำลังคิดว่าห้องนอนเนี่ยถ้าเราทำห้องนอนตรงนี้ล่ะ ก็ยี่สิบสี่ tile ก็น่าสนใจ เราสามารถทำเป็นห้องนอนแบบ แบบ ladder ตัวนี้ได้ครับเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โอ้ น่าสนใจ น่าสนใจสุดๆ แต่ว่าการ การคมนาคมตรงนี้เนี่ย มันค่อนข้าง ลำบากนะ ผมว่าไม่ work ตรงเนี้ย ไม่เหมาะกับการเป็นห้องนอน มันไกลไปหน่อย ผมว่าอาจจะเป็นตรงนี้ไหม พื้นที่ สิบหก tile ตรงนี้น่าจะสามารถ ทำเป็น ห้องนอนได้ อาจจะไม่ได้ถาวรหรอก ก็ ก็ชั่วคราวอะแหละ แค่ แค่เรามี เดี๋ยวเราจะได้แบบกั้นห้องตรงนี้ใช่ไหมเนี่ย ตรงเนี้ย เราจะกั้นห้องตรงนี้สูบอากาศออกให้มันเป็นสุญญากาศ จากนั้นสร้างโรงไฟฟ้า สร้างโรงไฟฟ้าพลังงาน steam turbine ครับ โอเค guest hall กับห้องนอนเราย้ายมาเรียบร้อย เพราะฉะนั้นเราจะมีพื้นที่ตรงนี้ ตรงนี้เดี๋ยวเรารื้อเลย รื้อเสร็จเดี๋ยวเราเปลี่ยนให้เป็นห้อง ห้องนี้ครับ แล้วก็ระบบน้ำเรายัง เราทิ้งไว้ก่อนก็ได้มั้ง ไม่น่ามีปัญหาอะไร ตัวนี้ก็ย้ายลงมาตรงนี้ ตัวนี้ย้ายมาอยู่ ตรงนี้ โอเค ตรงนี้จะเป็นทางเข้า เดี๋ยวเราจะทำน้ำสามชั้นกัน เหมือนเดิมเลย แล้วก็สูบอากาศออก ด้านในนี้ก็จะกลายเป็นสุญญากาศ ให้เราสามารถทำระบบได้ แต่ว่าผมมองว่า อืม ระบบท่อตรงเนี้ยมัน มันเกินความจำเป็นอะ เราอาจจะต่อท่อพิเศษเข้ามาตรงนี้ดีกว่า เพื่อบายพาสน้ำตรงนี้ บายพาสท่อตรงนี้ ออกดีกว่า ก็อย่างที่เห็นนะ เราต้องลดอุณหภูมิด้านบนตรงนี้ครับ หนึ่งพันห้าร้อย องศาเนี่ย เรามีจุดเดียวเราลดอุณหภูมิมันไม่ทันหรอกผมบอกเลย ยาก ต้องเอาตัว Natural Reserve กลับมาก่อนเพื่อเสริม Morale ครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะ เครียด <laughs> เป็นคนเครียดอีกแล้ว เราคืนน้ำเข้าระบบซะหน่อยแล้วก็ตัดออก โอเค เอาน้ำเกลือมาก่อนเลย น้ำเกลืออยู่ตรงกลางเราจะใช้เอทานอล เอทานอลตรงนี้มีพอดี เดี๋ยวเราเอาเอทานอลมาปล่อยก่อน เสร็จเราค่อย sweep น้ำเกลือจากนั้นก็ sweep น้ำเปล่า โอเคครับ ปลดเอทานอล แล้วก็พังอันนี้ทิ้ง พอเราพังตัวนี้เสร็จเนี่ย เราก็ จริงปลดน้ำเกลือเลยก็น่าจะได้นะ ซึ่งอ่า ตรงนี้ก็จะกลายเป็นน้ำเกลือ เสร็จแล้วเราก็ ใช่ครับ เราจะ เทน้ำลงมา โอเค เทน้ำลงมา เทน้ำลงมาปุ๊บ แค่นี้พอ นิดเดียวพอครับ ไม่ต้องเยอะ จากนั้นเราจะตั้งสวีป แล้วก็สวีปตรงนี้ จากนั้นก็น้ำ แล้วก็ไป เราก็จะได้ประตูสามชั้น เรียบร้อย ตึ้ง โอเค เสร็จรื้อประตูได้ ประตูสามชั้นแบบนี้คือเราโดดข้ามแล้วเราจะไม่เปียกน้ำครับ โอเค ติดตั้งปั๊มเข้าไปหนึ่งตัว จากนั้น โอเค ดูเหมือนว่าเราจะต้องติด canister เข้าไปตรงนี้เลย <laughs> โอเค สูบ สูบอากาศเข้าตรงนี้ จากนั้นจ่ายไฟเข้าเป็นอันเสร็จสิ้น พิธีการ เรียบร้อยครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็น steam turbine เพราะฉะนั้นเดี๋ยวตรงเนี้ย ก็จะเป็นตัวส่งสายไฟขึ้นไป เหมือนเดิมเลย ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นห้องไอน้ำ เรายังไม่ได้ปลามาเลี้ยงพวกนี้เลยอะ <laughs> ไม่เป็นไรเนาะ ปล่อยไปก่อนก็ได้ สูบอากาศออกไปเรื่อยๆครับ โอเคครับ เรามาดู ตรงนี้กันต่อเลย ตรงนี้เนี่ย อย่างที่ผมบอกว่าเราตั้งใจจะทำเป็น ตัว Steam Turbine เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราอาจจะต้องเจาะแถวๆนี้ แต่ว่าเดี๋ยวผมรอตรงนี้ให้กลายเป็นสุญญากาศให้เรียบร้อยก่อนครับ ลองสูบอากาศเข้าตรงนี้ให้เรียบร้อยก่อน แล้วเดี๋ยวเราก็จะเปิดตรงนี้ จากนั้นทำประตูตรงนี้ ทำประตูตรงนี้ ทำประตูตรงนี้ แล้วก็ทำบล็อกตรงนี้ครับ เพื่อเชื่อมต่อเข้ากับตัว ลาวา พอเราทำบล็อกตรงนี้ใช่ไหมปุ๊บ เราจะขุดเจาะตรงนี้ เดี๋ยวเราจะขุดตรงนี้ออก แล้วก็ขุดตรงนี้ จากนั้นตรงเนี้ยก็จะเป็นบล็อก ตรงนี้เป็นประตูอ่ะเดี๋ยวนะ ไม่ใช่ดิ ตรงนี้เป็นบล็อก ตรงนี้เป็นประตู ตรงนี้เป็นบล็อก จากนั้นตรงเนี้ย ก็จะเป็นห้องไอน้ำครับ ตอนนี้อีกสิบเก้าวันก็ค่อนข้างอันตรายอยู่นะ พูดถึง ทำไมถึงมีออกซิเจนหลุดเข้าไป แปลกๆนะ ตรงนี้เดี๋ยวเราเอาพวกแก๊สพวกนี้ออกมาให้หมดครับ จริงผมไม่ต้องรีบก็ได้นะ รอมันเสร็จทีเดียวเลย โอเคทุกอย่างก็ดู เรียบร้อยดีครับ ตอนนี้ก็ไม่เป็นไรครับ รอสูบอากาศยาวๆไป น่าจะยาว ไม่รู้ทำไมเหมือนกันถึงนานขนาดนี้ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยผลิตไฟค่อนข้างเยอะ แล้วเราก็เชื่อมเข้ากับตัวแหล่ง ไฟหลักของเราเรียบร้อยแล้วด้วย ทำให้ตอนนี้เราน่าจะมีพลังงานไฟฟ้าค่อนข้างเยอะแล้วล่ะผมว่า ดูความสามารถในการผลิตกระแสไฟฟ้าของเราต่อวัน Power Watt ตอนนี้ ก็อยู่ที่การผลิตเพิ่มเนี่ยประมาณ สองพันสี่ร้อย สามสิบหก กิโล แต่ว่าเราใช้ ไป หนึ่งพันเจ็ดร้อย ครับ เหลือตั้ง เจ็ดร้อย โอ้โห เหลือโคตรเยอะ เรียกได้ว่ามหาศาลเลยครับ อ๋อเราพาทัวร์สักหน่อยไหม ผมว่าซีรีส์นี้มัน ใกล้จะจบแล้วครับ เดี๋ยวเราเปิดมุมสูงให้ดูก่อน นี่คือ colony Superconductive ครับ แบ่งออกเป็นสองส่วนนะครับ ก็คือส่วนอุตสาหกรรมสำหรับผลิตน้ำตรงนี้ แล้วก็โซนที่พักอาศัยอยู่ตรงนี้ จากนั้นขวามือจะเป็นโซนของภูเขาไฟแล้วก็การผลิตออกซิเจนครับ ส่วนด้านขวาล่างเนี่ยก็จะเป็นในโซนของการผลิตอาหาร ต่างๆ ก็ นี่เลย โอเค ทีนี้เป้าหมายของเราต่อไปเนี่ยก็คือการนำความร้อนจากด้านบนเนี่ยมาใช้เพื่อผลิตไฟฟ้า เพราะผมเกรงว่า ตรงเนี้ยครับมันมันจะไม่คุ้มถ้าเราเอามาใช้อะ เพราะว่าไม่รู้เลยว่าเครื่องเดียวเนี่ยมันสามารถจัดการกับภูเขาไฟได้หรือเปล่าเราอาจจะต้องอุดภูเขาไฟลูกนี้ด้วยซ้ำนะครับเนี่ย นิวเวียมลูกเนี้ย ซึ่งซึ่งผมอาจจะต้อง ทำดูดความร้อนออกจากตรงนี้ให้ได้ก่อน ซึ่งก็น่าจะยากอยู่ดูดิ คืออุณหภูมิพวกนี้มันปริมาณมันมหาศาลมากๆครับ โอเค ตอนนี้ พื้นที่ตรงนี้เป็นสุญญากาศเรียบร้อย เราก็พังได้เลย เนี่ยโซนตรงนี้ครับมันเป็นโซนสำหรับหล่อเย็นไอเทมด้วยนะ คือระบบตรงนี้มันหล่อเย็นไอเทมได้ด้วยครับ ถึงแม้ว่ามันจะเปลืองไฟไปหน่อย เพราะว่าเนี่ยอุณหภูมิของไอเทมที่ออกมามันคือสองร้อยห้าสิบองศาใช่ไหม จริงๆผมสามารถเอาน้ำตัวนี้ครับ น้ำตัวนี้มาลดอุณหภูมิตรงนี้ด้วย แต่ว่าถ้าแก้มันแก้ยาวผมไม่ไม่แก้แล้วกันขี้เกียจ ถ้าแก้มันแก้ยาวเลยครับ ยาวมากๆ เอาไว้แก้ทีเดียวตอนที่เราจะเพิ่ม steam turbine แล้วกันนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมขออนุญาตยังยังไม่แก้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราอาจจะต้องขยับตัวนี้มาอยู่นี่ปึ้ง แล้วก็ตัวนี้มาอีกนี่หนึ่งตัวปึ้ง แล้วก็ขยายพื้นที่ด้านล่างตรงนี้อีกนิดหน่อย เพราะฉะนั้นผมขออนุญาตยังไม่แก้ตอนนี้ โอเคไหมใช้ไปก่อนตัวนี้ เดี๋ยวเราแก้เราแก้ทีเดียวเลย น่าทำไมมี pollute ออกซิเจนข้างในอะ What อย่าบอกนะว่าผม ผมพลาดแน่เลย ผมน่าจะ น่าจะลืมเอา pollute ออกซิเจนออกจากถังนี้แน่เลย ก็สำหรับคนที่ดูมาถึงตรงนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราพักกันไว้ที่ตรงนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ คลิปถัดไปนะครับ ขอบคุณครับ